ถือเป็นครั้งแรกนะคะของผู้ลงทุนประชาชนทั่วไปของไทยที่จะได้ลงทุนในหุ้นกู้นะคะพร้อมกับสร้างความยั่งยืนให้กับโลกของเราไปพร้อมๆกันผ่านหุ้นกู้ส่งเสริมความยั่งยืนนะคะใครที่เป็นสายลงทุนแบบรักโลกทันไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทันอีกแล้วนะคะในช่อง Than Money Trick ทันไปเจอหุ้นกู้นะคะของ BTS Group ที่กำลังจะออกเสนอขายนะคะตรงนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องใหม่แล้วก็น่าสนใจมากๆเพราะถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะคะที่จะมีการออกหุ้นกู้ส่งเสริมความยั่งยืนนะคะตรงนี้เปิดโอกาสให้นักลงทุนหรือว่าประชาชนในวงกว้างเนี่ยได้ร่วมลงทุนกันด้วยนะคะบอกเลยว่าเป็นการลงทุนที่เราได้ทั้งลงทุนแล้วก็ช่วยโลกของเราไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวท่านจะสรุปข้อมูลให้เผื่อใครกำลังมองหาข้อมูลอยู่ฟังคลิปนี้จะเข้าใจอย่างแน่นอนนะคะก่อนที่จะไปฟังท่านฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็ติดตามช่อง Than Money Trick เอาไว้นะคะและเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะพอบอกว่าจะมีหุ้นกู้ที่ส่งเสริมความยั่งยืนมาเสนอขายนะคะท่านเชื่อว่าหลายคนก็คงให้ความสนใจไม่น้อยเพราะว่านี่ถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้แสดงออกถึงการรักโลกด้วยทางเลือกใหม่ๆในการลงทุนได้ค่ะซึ่งบริษัทที่เป็นผู้ออกหุ้นกู้ส่งเสริมความยั่งยืนนะคะตรงนี้เรียกได้ว่ามีความตั้งใจจริงที่จะส่งเสริมความยั่งยืนเพราะแม้แต่การระดมทุนด้วยหุ้นกู้ก็ยังสามารถผูกโยงกับเรื่องรักโลกได้นะคะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ของวงการตราสารหนี้ไทยเลยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะท่านจะมาสรุปเป็น5 step นะคะแบบเข้าใจง่ายๆเดี๋ยวค่อยๆเล่าให้ฟังเพื่อนๆจะได้มีความเข้าใจนะแล้วก็รู้จักกับหุ้นกู้ส่งเสริมความยั่งยืนกันมากขึ้นค่ะ5 step นะคะที่ท่านจะเล่าให้เพื่อนๆฟังก็จะเริ่มตั้งแต่1นะคะหุ้นกู้ส่งเสริมความยั่งยืนคืออะไร2ก็คือเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับบริษัทที่จะออกหุ้นกู้ในครั้งนี้นะคะถัดมาก็จะพูดถึงรายละเอียดของหุ้นกู้ว่ามีอะไรบ้างที่เราจะต้องรู้นะคะ4ก็คือเป้าหมายด้านความยั่งยืนที่ผู้ออกหุ้นกู้ต้องทำให้ได้ตรงนี้คืออะไรนะคะและสุดท้าย5ก็คือถ้าใครฟังดูแล้วรู้สึกว่าสนใจเราจะสามารถจองซื้อได้ที่ไหนบ้างค่ะเดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มกันที่1ก็คือหุ้นกู้ส่งเสริมความยั่งยืนคืออะไรค่ะหุ้นกู้ส่งเสริมความยั่งยืนนะคะหรือ Sustainability Link Bonds นะคะอันนี้ในลักษณะของการลงทุนเนี่ยก็จะเหมือนกับหุ้นกู้ทั่วไปเลยนะคะก็คือเราซื้อหุ้นกู้หรือว่าลงทุนในหุ้นกู้นะคะระหว่างทางเนี่ยเราก็ได้รับเป็นดอกเบี้ยนะคะแล้วพอครบกำหนดหุ้นกู้เนี่ยเราก็จะได้รับเงินต้นของเราคืนพร้อมกับดอกเบี้ยในงวดสุดท้ายค่ะแต่ก็จะมีพิเศษนะคะที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือเงื่อนไขในการสร้างความยั่งยืนนะคะที่บริษัทผู้ออกหุ้นกู้เนี่ยจะต้องปฏิบัติตามหากทำไม่ได้นะคะตามที่ตั้งเป้าเอาไว้เนี่ยผู้ออกหุ้นกู้ก็จะต้องมีภาระผูกพันที่จะต้องปฏิบัติเพิ่มเติมนะคะอย่างหุ้นกู้ของ BTS Group ที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ค่ะ step ถัดมานะคะเดี๋ยวท่านจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักบริษัทที่จะออกหุ้นกู้ในครั้งนี้ไปพร้อมๆกันนะคะผู้ออกหุ้นกู้ ส่งเสริมความยั่งยืนครั้งนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ แต่เป็นบริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชนนะหรือ BTS Group ที่คุ้นหูคนไทยทุกคนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มบริษัทนะคะที่ประกอบธุรกิจในหลากหลายอุตสาหกรรมนะคะ โดย BTS Group เนี่ยเขาไม่ได้หยุดเพียงแค่ธุรกิจของรถไฟฟ้าเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังมีการสร้างการเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ ผ่านกลยุทธ์ที่เรียกว่า 3M นะคะ ประกอบไปด้วย Move Mix แล้วก็ Match ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวธัญจะพาเพื่อนๆมารู้จักธุรกิจที่แข็งแรงภายใต้ BTS Group นะคะ เพราะว่าบริษัทเนี่ยเขาพัฒนาและสร้างสรรค์กลยุทธ์เชิงนวัตกรรมนะคะ ตรงนี้ก็เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งทางธุรกิจเข้าไปอีกค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มกันที่ M ตัวแรกกันนะคะ เริ่มกันที่ธุรกิจ Move นะคะ ก็คือธุรกิจที่เราคุ้นเคยกันดี คือการเป็นผู้ให้บริการเดินรถไฟฟ้า BTS นะคะ นอกจากนี้ BTS ก็ยังมีการขยายธุรกิจไปยังระบบคมนาคมขนส่งอื่นๆนะคะ เรียกว่าเป็นแบบ door to door solutions นะคะ ก็คือพาเราไปยังจุดเชื่อมต่อการเดินทางและสถานที่สำคัญนะคะ ตรงนี้ก็เพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัยแก่ผู้ใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นรถโดยสาร เรือโดยสารนะคะ ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองและสนามบินนะ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อพัฒนาสภาพความเป็นอยู่ของผู้คน รวมถึงสนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ ว่าด้วยการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่า climate change นะคะ ตรงนี้ด้วยการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ต่อด้วยธุรกิจ Mix นะคะ ก็คือการต่อยอดจากการเป็นผู้นำในการให้บริการสื่อโฆษณานอกบ้านนะคะ Mix ยังขยายธุรกิจไปเป็นผู้ให้บริการ O2O Solution แบบครบวงจรนะคะ ก็คือการผสมผสานทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เข้าไว้ด้วยกันทำให้ครอบคลุมธุรกิจสื่อโฆษณานะคะ ธุรกิจบริการชำระเงิน และธุรกิจการจัดจำหน่ายนะคะ รวมถึงการผสมผสานการใช้ฐานข้อมูลที่ชาญฉลาดนะหรือ Smart Data นะคะ ตรงนี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของข้อมูลในเชิงลึก และเพื่อเพิ่มความพอใจของผู้ใช้บริการอีกด้วยนะคะ โดยมีบริษัทในเครือชั้นนำอย่าง VGI ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือธุรกิจ Match ที่มุ่งเน้นการสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆนะคะแล้วก็การผนึกกำลังกับพันธมิตรทางธุรกิจที่หลากหลายภายใต้คอนเซปต์ Sharing Economy นะคะผ่านการแบ่งปันแพลตฟอร์ม Move และ Mix นะคะของบริษัทแก่กลุ่มพันธมิตร เพื่อสร้างและต่อยอดโอกาสทางธุรกิจที่ไม่สิ้นสุดนะคะโดยบริษัทและพันธมิตรเนี่ยสามารถยกระดับและเสริมจุดแข็งของกันและกัน เพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกันนะคะเพื่อรักษาศักยภาพในการเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ นอกจากการดำเนินการด้านธุรกิจแล้วนะคะ บริษัทเนี่ยยังให้ความสำคัญกับเรื่องของความยั่งยืนเป็นอย่างมาก โดย BTS Group นะคะเป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจระบบขนส่งมวลชนทางรางนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแห่งแรก แล้วก็แห่งเดียวในโลกที่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์ค่ะ โดยตั้งแต่เปิดให้บริการรถไฟฟ้า BTS นะคะ สามารถทำให้เครือข่ายขนส่งมวลชนของประเทศไทยเนี่ยหลีกเลี่ยงการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงได้กว่า 1.9 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าค่ะและบริษัทนะคะยังคงมุ่งมั่นที่จะจัดหาพลังงานทางเลือกและจัดให้มีการใช้พลังงานจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนนะคะอย่างน้อย10%ของการดำเนินงานอีกด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะสถาบันจัดทำดัชนีชั้นนำระดับโลกอย่าง FTSE Russell ที่ได้จัดทำดัชนี FTSE for Good นะคะเพื่อประเมินผลการดำเนินงานด้านธรรมาภิบาลสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมขององค์กรชั้นนำทั่วโลกเนี่ยเขายังจัดให้ BTS Group ได้รับคัดเลือกเป็นสมาชิกดัชนีนี้นะคะประจำปี 2565 ซึ่งเป็นปีที่ 6 ติดต่อกันแล้วค่ะรวมถึง BTS Group นะคะยังได้รับการคัดเลือกเป็นสมาชิกของดัชนีความยั่งยืนดาวโจนส์นะคะหรือ DJSI โดย S&P Global 4 ปีซ้อนนะคะและได้รับการจัดอันดับให้เป็นอันดับ 1 ของโลกในหมวดอุตสาหกรรมคมนาคมและโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันค่ะ step ที่ 3 นะคะเดี๋ยวเราเข้ามาดูรายละเอียดของหุ้นกู้ในครั้งนี้กันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะออกมากี่ชุดนะแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ BTS Group นะคะเตรียมเสนอขายหุ้นกู้ส่งเสริมความยั่งยืนชนิดระบุชื่อผู้ถือนะคะประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะคะจำนวน 4 ชุดด้วยกันนะคะระยะเวลาก็จะมีสั้นยาวตรงนี้ให้เราเลือกลงทุนแตกต่างกันไปนะคะแล้วแต่ว่าเราอยากจะลงทุนสั้นหรือว่าลงทุนยาวแค่ไหนค่ะซึ่งถือเป็นการเสนอขายแก่ประชาชนทั่วไปนะคะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยค่ะอันดับความน่าเชื่อถือนะคะของหุ้นกู้ทั้ง 4 ชุดนะตรงนี้ก็จัดอันดับโดย TRIS Rating นะคะจัดไปเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2565 ที่ผ่านมานะคะหุ้นกู้ของ BTS Group ทั้ง 4 ชุดนะคะก็อยู่ในระดับ A นะเรียกได้ว่าเป็นระดับ Investment Grade ค่ะรายละเอียดของหุ้นกู้นะคะที่เตรียมเสนอขาย 4 ชุดนะอันนี้พอรู้ข้อมูลก็รีบสรุปข้อมูลที่เขาออกมาก่อนให้เพื่อนๆดูก่อนเผื่อใครจะได้เตรียมตัวเอาไว้นะคะหุ้นกู้ชุดที่1เนี่ยอายุประมาณ 2 ปีนะคะหุ้นกู้ชุดที่ 2 อายุประมาณ 4 ปีครึ่งหุ้นกู้ชุดที่3นะคะอายุประมาณ 7 ปีครึ่งแล้วก็หุ้นกู้ชุดที่4เนี่ยอายุประมาณ 10 ปีนะคะเห็นไหมว่ามีให้เลือกตามความเหมาะสมแล้วก็ตามเป้าหมายในการลงทุนของเรานะคะอยากจะลงทุนสั้นลงทุนยาวแค่ไหนก็สามารถเลือกเอาได้เลยค่ะสำหรับหุ้นกู้ทั้ง 4 ชุดนะคะตรงนี้ยังไม่มีดอกเบี้ยออกมานะอันนี้เป็นเพียงการแจ้งข่าวแล้วก็สรุปมาฝากเพื่อนๆกันให้เราเดี๋ยวมีเวลาเตรียมตัวนะคะเพราะว่าหุ้นกู้ส่งเสริมความยั่งยืนเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะคะแล้วตรงนี้เผื่อใครมีความไม่เข้าใจมีความสงสัยตรงไหนเราก็ศึกษาเตรียมตัวเอาไว้ก่อนนะคะแล้วพอเดือนหน้าหรือว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีประกาศดอกเบี้ยตามมานะคะตรงนี้เพื่อนๆรอติดตามกันได้เลยค่ะโดยการจ่ายดอกเบี้ยนะคะของหุ้นกู้ BTS Group ทั้ง 4 ชุดเนาะก็จะจ่ายดอกเบี้ยทุก 6 เดือนนะคะตลอดอายุหุ้นกู้แล้วก็ดอกเบี้ยที่เราได้รับจากการลงทุนในหุ้นกู้นะคะก็จะต้องถูกหักหน้าที่จ่าย 15% นะคะก่อนที่ดอกเบี้ยจะถึงมือเราแต่ตรงนี้หักเก็บเอาไว้ก่อนนะคะก็เป็นไปตามเกณฑ์ของกรมสรรพากรค่ะวัตถุประสงค์นะคะของการออกหุ้นกู้ทั้ง 4 ชุดนี้นะคะก็เพื่อชำระคืนหนี้จากการออกตราสารหนี้และเงินกู้ยืมสถาบันการเงินค่ะถัดมานะคะเดี๋ยวเรามาดู step ที่4นะก็คือเป้าหมายด้านความยั่งยืนนะคะที่ผู้ออกหุ้นกู้ต้องทำให้ได้อันนี้คืออะไรค่ะตามที่ธัญเกริ่นไปต้นคลิปนะคะหุ้นกู้ครั้งนี้เรียกว่าเป็นหุ้นกู้ส่งเสริมความยั่งยืนนะคะฉะนั้นก็จะมีเงื่อนไขพิเศษที่ทางผู้ออกหุ้นกู้เนี่ยจะต้องปฏิบัติตามเพื่อสร้างความยั่งยืนนะคะครั้งนี้ BTS Group เนี่ยเขาก็มีเป้าหมายนะคะรวมถึงมีตัวชี้วัดหรือที่เรียกว่า KPI เพื่อสร้างความยั่งยืนตรงนี้เขาจะต้องทำตามให้ได้2เป้าหมายด้วยกันนะเดี๋ยวธัญจะสรุปให้สั้นๆนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะตัวชี้วัดและเป้าหมายที่1นะคะก็คือตัวชี้วัดด้านประสิทธิภาพในการใช้ไฟฟ้าในการเดินรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะซึ่งเป็นสายหลักของบริษัทในปัจจุบันนะโดยบริษัทมีเป้าหมายลดการใช้ไฟฟ้าให้ได้ 8% จากการดำเนินงานปกติภายใน 9 ปีนะคะหรือภายในปี 2574 ค่ะตัวชี้วัดและเป้าหมายที่2นะคะก็คือตัวชี้วัดด้านปริมาณการใช้ไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนนะคะโดยบริษัทมีเป้าหมายในการใช้ไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนไม่น้อยกว่า 10% ในแต่ละปีของการใช้ไฟฟ้านะคะสำหรับการดำเนินงานของรถไฟฟ้าสายสีเขียวค่ะเมื่อมีการตั้งตัวชี้วัดและเป้าหมายแล้วนะคะก็จะต้องมีการประเมินผลด้วยนะโดยกำหนดวันประเมินผลนะคะเขาก็กำหนดเอาไว้ช่วงสิ้นปีงบประมาณของบริษัทนะคะซึ่งก็คือทุกๆวันที่ 31 มีนาคมของปีพ.ศ. 2567 2569 2571 และ 2574 นะคะก็จะประเมินตามนี้ที่เพื่อนๆเห็นในหน้าจอเลยค่ะในวันประเมินผลนะคะถ้า BTS Group เนี่ยไม่สามารถทำได้ตาม KPI ที่ตั้งไว้นะคะบริษัทก็จะมีภาระผูกพันหรือหน้าที่เพิ่มเติมในการส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดผ่านการซื้อใบรับรองการผลิตพลังงานหมุนเวียนนะคะเป็นจำนวนเงินเทียบเท่าอัตรา 0.1% ต่อปีของมูลค่าการเสนอขายของหุ้นกู้ชุดนั้นๆนะคะกรณีที่ทำไม่ได้ตามเป้าหมายทั้ง 2 KPI หรือเป็นจำนวนเงินเทียบเท่าอัตรา 0.05% ต่อปีของมูลค่าการเสนอขายของหุ้นกู้ชุดนั้นๆกรณีที่ไม่บรรลุเป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่งนะคะยกตัวอย่างเช่นหากมูลค่าการเสนอขายของหุ้นกู้ชุดนั้นอยู่ที่ 1,000 ล้านบาทนะคะและบริษัทไม่สามารถทำตามเป้าหมายทั้ง 2 KPI ได้บริษัทก็จะต้องไปซื้อใบรับรองการผลิตพลังงานหมุนเวียนเป็นจำนวนเงิน 1 ล้านบาทนะคะแต่ว่าหากทำไม่ได้ตามเป้าเพียง 1 KPI ก็จะมีภาระซื้อใบรับรองลดลงครึ่งหนึ่งนะคะก็คือ 500,000 บาทนั่นเองค่ะส่วนใครนะคะที่ต้องการจะทำความเข้าใจเพิ่มเติมในเรื่องของการซื้อขายใบรับรองการผลิตพลังงานหมุนเวียนเดี๋ยวธัญจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ศึกษาเพิ่มเติมกันด้านล่างค่ะแต่ถ้า BTS Group นะคะเกิดทำได้หรือว่าบรรลุทั้ง 2 KPI หรือทั้ง 2 เป้าหมายภายในวันที่เขาประเมินผลนะคะตรงนี้ก็ไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นก็ถือว่าเราได้ร่วมด้วยช่วยกันในการช่วยโลกค่ะ step ที่5นะคะ step สุดท้ายนะถ้าใครมีความสนใจและเราไปศึกษาข้อมูลแล้วนะคะแล้วก็รอเขาประกาศดอกเบี้ยซึ่งคาดว่าน่าจะได้ทราบพร้อมกันนะคะในเดือนพฤศจิกายนแต่ว่าเดี๋ยวท่านขอสรุปช่องทางในการจองซื้อให้ก่อนนะเผื่อใครจะได้เตรียมตัวนะคะระหว่างทางที่เรากำลังเก็บข้อมูลหาข้อมูลนะว่าหุ้นกู้ทั้ง4ชุดนี้นะคะของ BTS Group เราซื้อได้ด้วยเงินเท่าไหร่แล้วก็สามารถจองซื้อผ่านที่ไหนได้บ้างค่ะใครที่สนใจหุ้นกู้ส่งเสริมความยั่งยืนของ BTS Group นะคะสามารถติดต่อจองซื้อได้ที่ 5 ธนาคารตามที่ทันขึ้นให้เลยนะคะก็จะมีธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารกสิกรไทยนะคะธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคาร CIMB ไทยนะคะสำหรับการจองซื้อนะคะขั้นต่ำเนี่ยเริ่มต้นที่ 100,000 บาทนะคะแล้วก็ทวีคูณครั้งละ 100,000 บาทก็คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถซื้อให้เต็มจำนวนแสนได้เลยนะคะเช่นใครอยากจะซื้อ 100,000 ก็ได้ 300,000 500,000 1 ล้านตรงนี้ก็สามารถซื้อได้เลยนะคะส่วนวันที่เสนอขายนะคะเขาคาดว่าจะเสนอขายแก่นักลงทุนทั่วไปซึ่งเป็นบุคคลธรรมดานะคะในระหว่างวันที่ 25 และ 28 ถึง 29 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหุ้นกู้ส่งเสริมความยั่งยืนทั้ง 4 ชุดนะของ BTS Group ที่ทันสรุปเล่าให้เพื่อนๆฟังนะหวังว่าเพื่อนๆจะมีความเข้าใจมากขึ้นนะคะถือว่าเป็นมิติใหม่ของการลงทุนเราได้ลงทุนด้วยแล้วก็ได้ช่วยโลกให้ยั่งยืนในระยะยาวด้วยนะคะตรงนี้ก็ดีทั้ง2แบบเลยนะแล้วเพื่อนๆอย่าลืมศึกษาความเสี่ยงนะคะอ่านหนังสือชี้ชวนนะก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะคะระหว่างนี้ก็สามารถศึกษาไปก่อนได้แล้วก็รอให้เขาประกาศดอกเบี้ยนะคะแล้วก็ค่อยตัดสินใจถ้าเหมาะกับเรารู้สึกว่าโอเคนะคะเราก็สามารถไปจองซื้อได้ตาม5ธนาคารที่ทันบอกไปนะวันนี้ก็มาแค่นี้นะคะใครชื่นชอบคลิปในวันนี้นะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย